สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Believer สามหกเก้า ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิดราศีกันและลัคนากันย์ สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ Believer สามหกเก้า ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจากนี้แอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่น แต่โปรโมชั่นเปลี่ยนแล้วนะครับ ราคาเต็มคือ ห้าร้อย บาท ราคาลดตอนนี้เหลือ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็รีบแอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูเลยครับ ก็จะราคาพิเศษในวันที่ สิบ คือวันที่ผมอัดคลิปวันที่ สิบ นะครับ ถึงวันที่ ยี่สิบ ทั้งหมด สิบ วันนี้นะครับ เท่านั้นวันที่ ยี่สิบ เป็นวัน deadline คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งจะมีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมด ห้า ดวง แต่ว่ามีการ move เนี่ย หก ดวงนะครับ ดาวรู้สึกว่าดาวพุธเนี่ยจะเดิน สอง รอบมั้ง ถ้าถ้าจำไม่ผิดนะ ผมแบ่งเป็นครึ่งนะครับ เพราะมี หก ดวงก็แบ่งอย่างละสาม เพราะว่าถ้ามาอยู่ในคลิปเดียวกันเนี่ยมันนาน กลัวมันจะแบบเลยไป สามสิบ นาทีอย่างเงี้ยครับ เพราะหลายคนเนี่ยไม่ชอบ เพราะมันเยอะเกินไปเปลืองเน็ตนู่นนี่นั่นนะครับ ผมก็เลยโอเคงั้นก็ให้มันเป็นสองรอบแล้วกันจะได้จบเนาะ ผู้ที่เกิดราศีกันอยู่ตรงนี้ ลัคนากันอยู่ตรงนี้มีดาวศุกร์กุมลัคนะครับในเดือนนี้เนาะ โอเค เรามาเริ่มต้นกันที่ดาวพุธดวงแรกและเป็นดาวประจำตัวด้วย เข้าสู่ราศีพิจิกวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน หกหก นะครับเข้าสู่ราศีพิจิกภพสหชะนะครับ อ่าเขาเรียกว่าได้อุดมเกณฑ์นะครับ ดาวพุธอยู่ในราศีพิจิกเนี่ยอืมใช่ไหม หรือว่าอยู่ธนู แต่เอาไปว่าตรงนี้ก็ได้อุดมเกณฑ์นี่แหละนะครับ ทีนี้ดาวพุธเนี่ยมันหมายอุดมเกณฑ์หมายถึงความมั่งมีความ ขนาดไหน ร่ำรวย ถ้ามีในดวงอะครับ มันก็จะหมายถึงความร่ำรวย แต่ดาวศุกร์อยู่ตรงนี้เป็นปฐมเกณฑ์นะครับ เดี๋ยวดาวศุกร์จะมาแล้ว เดี๋ยวจะได้ปฐมเกณฑ์นะครับ แต่ตอนนี้ได้ดาวพุธอยู่นะครับ ดาวพุธมาจากเจ้าเรือนอะไรบ้าง กัมมะกับตนุใช่ไหมครับ คือตัวเอง ตนุไปอยู่ในเรือนสาชาแปลว่าจะมีสองอย่าง หนึ่งคือจะมีการสื่อสารพูดคุยเจรจาเยอะกว่าปกติ บางอย่างอาชีพจะได้ลูกค้าเยอะเนี่ยครับ จะต้องมีการพูดคุยเยอะแยะมากมายกับอีกประเภทหนึ่งคือจะต้องมีการเดินทางและแถวๆบ้านนะครับ แล้วเช่นระหว่างที่ทำงานที่บ้านเนี่ยวิ่งไปวิ่งมาอย่างเงี้ยครับ มีการ เขาเรียก move เยอะในเดือนนี้นะครับ move ตัวเองเนี่ยไปไปมามาอยู่บ่อยครั้ง แต่มันเป็นใกล้ๆนะไม่ใช่ไกลๆนะครับ ทีนี้ ดาวพุธมาจากเดือนกัมมะด้วยคือการงานนะครับก็กัมมะไปอยู่ในเดือนสหชะแปลว่างานเป็นตัวกำหนดครับว่าจะเดินทางหรือไม่ หรือจะแค่พูดคุยสื่อสารอะไรแบบนี้ครับอย่าลืมนะ การพูดคุยสื่อสารสมัยนี้มันมี ออนไลน์มาด้วยเนาะอย่างติดต่อทางไลน์อะไรเงี้ยไม่จำเป็นต้องไปเจอหน้ากันแล้วก็ได้แต่สมัยก่อนมันต้องไปไงครับถูกปะเพราะมันไม่มีการเครื่องมือสื่อสารอะไร เช่นโอ้โห แฟนไปทำงานเชียงใหม่ไอเราอยู่กรุงเทพเนี่ยครับต้องขึ้นเหนือล่องใต้เลยนะเออพูดง่ายๆคือแบบวุ่นวายไปหมดนะสมัยก่อนเนาะคือมันต้องไปให้เห็นนะครับคิดถึงจังเลยไม่เห็นหน้าส่งแค่จดหมายได้ใช่ไหมครับสมัยก่อนแค่พิมพ์มาเป็นตัวหนังสือมันก็ไม่รู้สึกอะไรเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับก็ดีใจนะที่ได้รับจดหมายของแฟนแต่มันไม่ได้เจอหน้าไง แบบไปแบบสักสามปีอย่างเงี้ยครับมันก็รู้สึกคิดถึงมากอย่างเงี้ยครับสมัยก่อนเนาะข้อดีของสมัยก่อนคือไม่มีออนไลน์ก็ทำให้คนเนี่ยติดต่อยากมันหมายถึงว่า มันจะมีมือที่สามยากแต่ มันก็ยากกับการความรักของเราด้วยเข้าใจไหมครับคือมันก็มั่นคงอะเนาะคือแบบไปอยู่ต่างถิ่นยังรักกันอยู่เลยอะไรแบบนี้ถ้าเป็นสมัยนี้โอ้โห จากนาลีไปอยู่ไกลเนี่ยนะครับ ก็มีใหม่ไงอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ไม่ได้ไม่ได้แบบเอ่อพูดให้ ให้ใครรู้สึกไม่ดีนะครับแต่หมายความว่า มันก็เป็นความจริงจริงไม่จริงสมัยนี้อะไรก็เป็นไปได้เรื่องความรักนี่มันมั่วไปหมดแล้วอะครับเออนักพยากรณ์จนต้องตั้งตั้งมือรับยากเลยนะเพราะเรื่องความรักมันเป็นอะไรที่ยากที่สุดนะครับในวิชาโหราศาสตร์เลยอืมเพราะมันเป็นดวงสองดวงไงไม่ใช่ดวงเดียวนะมันต้องวิเคราะห์สองดวงแล้วก็มาทาบกันอีกนะครับ เออก็เหมือนถึงดวงสมพงษ์อะครับอืมประมาณนี้แต่สำหรับผมอะมันจะเป็นดวงละนะครับหมายถึงต้องจ่ายสองดวงนะถ้าใครจะดูอะอืม นอกนั้นก็คือถ้าถ้าเผื่อแบบ ไม่มีเงินหรือแบบว่ามันแพงงั้นก็ดูดวงของคุณคนเดียวก็พอนะครับมันสามารถบอกได้บ้างอยู่แต่ก็ คือมันบอกได้หมายถึงว่าณขณะเนี้ยคู่ของเราเป็นยังไงบ้างมันเอ่อรู้สึกปฏิสัมพันธ์กับเรายังไงอะไรประมาณนี้พอรู้ได้นะครับไม่ได้มันไม่จำเป็นต้องดูสองดวงก็ได้แต่จะดูสองดวงเพื่อความมั่นใจก็ได้คุณรู้ไหมวิธีการดูสองดวงหมายถึงจะแต่งงานกันแต่ถ้าไม่แต่งงานเนี่ยแค่เป็นแฟนกันเนี่ยไม่จำเป็นดูแค่ดวงเดียวก็ได้อืมเนาะ คือการการใช้ชีวิตร่วมกันแล้วอะก็คือแต่งงานมันจำเป็นต้องดูนะครับอ่าแต่ว่าการที่เป็นแฟนกันไม่จำเป็น ถ้ามีรุ้งเกิดขึ้นกลางจอต้องขออภัยนะที่ดีด้วยนะผมบิดตรงบิดซ้ายบิดขวามันก็ไม่ได้อะครับมันก็มันก็ยังมีแสงเข้ามาเนาะดังนั้นเนี่ยก็ต้องขออภัยนะที่นี้ด้วยหลายวันไม่มีแต่วันนี้กลับมีเนาะเพราะว่าฝนไม่ตกปกติฝนตกมันจะมืดใช่ไหมมันก็จะ เอ่อไม่มีรุ้งนะครับคลิปนี้มาดูกันต่อที่ ดาวศุกร์ดวงที่สองเข้าสู่ราศีกันย์วันที่สามพฤศจิกายนหกหกดาวศุกร์มาทับลัคเนี่ยนะครับ มันเป็นนิจศุกร์เป็นนิจนิจแปลว่า คืออย่างนี้อุดแปลว่าสูงนิจแปลว่าต่ำหรือแปลว่าด้อยนะครับแต่แต่มันหมายถึงว่าถ้าถ้าเปิดเราจะแปลจริงๆเนี่ยถ้ามาใช้ในดวงคนเนี่ยมันจะหมายถึงความผิดแผกแตกต่าง ความรักที่ผิดแผกแตกต่างความสัมพันธ์ที่ผิดแผกแตกต่าง เช่นผมบอกเลยนะ อาจารย์ผมเคยพูดให้ฟังแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับคืออย่างนี้ เอ่อเงินเนี่ยไม่เป็นไรเพราะสุขแปลว่าการเงินกับความรักเงินไม่เป็นไรแต่ความรักมีปัญหานะครับใครมีในพื้นดวงอ่ะแต่ถ้าเป็นตรงนี้ไม่เท่าไหร่หรอกครับแค่เดือนเดียวก็ผ่านไปแล้วถูกไหมครับแต่หมายถึงว่าใครมีในพื้นดวงอ่ะดาวศุกร์เป็นนิจเนี่ยมันหมายถึง รักเงินไม่ได้รักเจ้าของ รักสมบัติของเขาแต่ไม่ได้รักเจ้าของครับ มันเป็นการที่ผิดนะครับอย่างน้อยเราหวังสมบัติเขาก็ไม่เป็นไรแต่เราต้องรักเขาจริง เพราะอย่างน้อยเราต้องตอบแทนเขาอะครับ คือคนสมัยนี้เนี่ย ก็ไม่อยากพูดนะเนาะแต่ว่าเออแต่คุณไม่ใช่ลูกค้าผมผมก็สามารถพูดได้นะ คือมีหลายคนนะนะครับแต่ผมไม่ขอเอ่ยอะไรมากเอาเป็นว่ามีบางคนเนี่ยต้องการที่จะ ง่ายอะครับอืมอยากได้สมบัติของเขาก็ก็ยอมทำทุกอย่างอะครับแต่ว่า ผมขออย่างหนึ่งคือต้องรักเขาด้วยนะครับรักจริงจังนะไม่ใช่รักสมบัติแล้วก็รักเขาอย่างเงี้ยครับคือพูดง่ายๆว่าต้องรักเขาจริงๆนะครับแล้วคุณจะหวังสมบัติก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามันเป็นสามีภรรยาแล้วแต่ถ้าเผื่อไม่ใช่สามีภรรยาแล้วหวังสมบัติเขาเนี่ยมันน่าเกลียดเข้าใจไหมครับอ่าดังนั้นเนี่ยคิดดีๆนะครับ การลดคุณค่าตัวเองเพื่อสมบัติของคนอื่นมันไม่ใช่เรื่องเนาะ คุณอาจจะได้แหละแต่ว่าคนอื่นเขาอาจจะไม่เห็นคุณค่าของคุณก็ได้นะเขาเรียกว่าลดตัวครับอืมประมาณนี้ อย่างผมเคยเห็นนะ ก็ก็คน คนใกล้ตัวนี้แหละอืมเป็นผู้หญิง ก็เอาเป็นว่าไม่พูดมากเนาะขนาด ถึงเวลาสุดท้ายของผู้ชายแล้วนะ ก็อืมเนาะพูดไม่ได้นะครับเอาเป็นว่าก็น่าสงสารนะ สงสารคนให้ครับ เพราะว่าไม่ได้รักเขาจริงอ่ะอืมประมาณนี้ คือเห็นมากับตาผมเลยแบบ มันเป็นอะไรที่หดหู่ใจอะครับ ถึงวาระสุดท้ายของเขาแล้วไม่มีใครเลยอ่ะอืมทั้งที่เขาเป็นคนให้นะคุณรู้ไหมว่าการทำบุญเนี่ยผมจะพูดความจริงผมจะพูดบอกให้ฟังว่า บุญนะครับมันมาทีหลัง เราต้องทำก่อนแล้วไม่ใช่ว่าทำปุ๊บเราจะได้ปั๊บหลายคนน่ะ อาจารย์ดวงไม่ดีไปทำบุญได้ไหมคะทำได้ อยากทำทำเลยแต่มันไม่ได้แสดงผลตอนนี้นะครับเข้าใจปะ อาจารย์ผมบอกว่า ถ้าเผื่อดวงมันหนักมันใหญ่ แล้วปัญหาเกิดขึ้นน่ะต้องรู้จักทำบุญตั้งแต่เล็กแต่น้อยเลยครับแล้วทำสะสมมาเรื่อยๆด้วยนะมันถึงจะช่วยได้แต่ถ้าเผื่อแบบมีปัญหาแล้วไปทำบุญแล้วมันจะได้เหรอครับขนาดคุณจะหล่อพระพุทธรูปแล้วเป็นสาธารณะนะมันก็ยังไม่ได้เลยเพราะว่าบุญมันเป็นทิพย์เราเป็นกายหยาบเราไม่สามารถจัดการบุญได้ครับเข้าใจปะดังนั้นเนี่ย เราต้องรู้จักทำตั้งแต่เราไม่เจ็บป่วยเราไม่อะไรเลยเราสุขสบายดีเราก็ต้องทำ ทำให้ต่อเนื่องครับเข้าใจปะถ้าคุณอยากเออพอเวลาตกยากแล้วจะมีคนมาช่วยแล้วจะเอ่อบุญนั้นจะส่งผลเราจริงอ่ะอย่ารอให้มีทุกข์เราค่อยทำครับทำให้เป็นนิสัยทำด้วยจิตศรัทธาไม่ใช่ทำเพื่อหวังจะได้ทำเพื่อจิตศรัทธาเช่นเราเห็นน้องหมาแบบ เออน่าสงสารหรือคนเด็กกำพร้าก็ได้น่าสงสารอ่ะก็บริจาคเงินไปอย่างเงี้ยด้วยความสงสารไม่ใช่เพราะว่าฉันอยากได้บุญตอนฉันลำบากเงี้ยคืออย่าไปคิดขนาดนั้นนะคิดว่าอ่ะถ้าเราสงสารเราให้แต่ถ้าเราไม่สงสารไม่ต้องให้หรอกเพราะว่ามันคือปลอมเข้าใจไหมครับเออประมาณนี้ จบต่อไปดาวศุกร์มาจากเรือนกระดุมพระกระดุมพระมาอยู่เรือนตนุคุณจะได้ปากเปในเดือนนี้หมายถึงว่า เอ่อถ้าใครมีแล้วก็จะเปหนักขึ้นไปกว่าเดิมหมายถึงดวงเรานะเราจะถูกเปแต่ถ้าเป็นดวงป๋าเองป๋าจะเสียเงินเยอะเลยครับโอเคในเดือนนี้นะต่อไปสุดท้ายคือดาวเกตเข้าสู่ราศีพฤษภวันที่สี่พฤศจิกายนหกหกจะเกิดการไม่คาดฝันเกิดขึ้นไม่ได้แปลว่า คุณจะได้เสมอไปนะแต่ มันมีการพลิกผันอยู่นะครับดาวเกตเข้าไปร่วมยิ่งไปใหญ่ ใครจะทำธุรกิจใหม่ใครมีธุรกิจอยู่บอกไว้ก่อนนะติดต่อดวงส่วนตัวด่วนเพราะว่า เดือนนี้เป็นเดือนที่ต้องระวังแต่เดือนอื่นไม่เป็นไร แล้วก็ มันสองเดือนคือเดือนนี้กับเดือนหน้านะครับมันจะมีสองเดือนใครทำธุรกิจอยู่ติดต่อมาครับแต่เรื่องอื่นไม่เป็นไรแต่เรื่องที่ต้องทำธุรกิจต้องปรึกษานะครับ บอกไว้ก่อนนะเพราะว่ามันจะเกิดเหตุร้ายนะครับไม่ใช่ผลดีนะผลร้ายนะครับประมาณนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ